หมอทวีศิลป์เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อุปสมบทครั้งแรกในชีวิตไปพุทธคยา 10 วัน เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 นายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กหมอทวีศิลป์ขอขมาลาบวช 10 วันเพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยระบุข้อความว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ทางเฟซบุ๊กนี้อีกครั้ง เพื่อกราบลาอุปสมบทที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5-15 พฤศจิกายนนี้ที่พุทธคยาครับ โดยเจ้าตัวเขียนข้อความว่า ข้าพเจ้านายทวีศิลป์วิษณุโยธินขอลาอุปสมบทและขอขมา หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่าน ด้วยทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีทั้งตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดีทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีด้วยเจตนาก็ดีไม่ด้วยเจตนาก็ดี ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วย เพื่อให้การอุปสมบทเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้รู้แจ้งมรรคผลนิพพาน และอนุโมทนาบุญในการอุปสมบทของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ นอกจากนี้หมอทวีศิลป์ยังได้โพสต์ภาพการเข้าพิธีขลิบผมและโกนผมเพื่อเดินทางไปอุปสมบท โดยระบุข้อความว่าวันนี้ได้เข้าพิธีขลิบผมและโกนผมเพื่อพร้อมเดินทางไปอุปสมบทที่พุทธคยาครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้บวชภูมิใจที่ได้เกิดมาภายใต้พระพุทธศาสนา เกิดมาในแผ่นดินไทยที่มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาหลักของชาติ ที่สำคัญที่สุดวันนี้มีโอกาสได้กราบพระบาท สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างใกล้ชิด เพื่อรับประทานผ้าไตรเพื่อใช้ในการบวชครั้งนี้เป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ขอทำหน้าที่ธำรงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไปครับ และล่าสุดหมอทวีศิลป์ได้โพสต์อีกครั้งว่า ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งรู้ว่า ที่จริงการไม่มีผมก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ต้องห่วงว่าลมพัดมามันจะทำให้ผมยุ่งไหม สิ่งที่อยู่บนหัวเราจะเสียไปหรือเปล่า ถ่ายรูปมา ไม่ใช่ต้องแต่งตรงไหนอย่างไรให้แค่ตัวเอง แต่ต้องให้มันคงทนต้องมีทั้งวัน ถามยังต้องเสียค่าแชมพูสระผม น้ำยาจัดแต่งทรงผม ทาแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ทา ทาแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ทาอยู่นั่นเกสา โลมานะขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง ความรู้พื้นฐานขั้นต้น ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความรู้ของพระองค์นั้นเปรียบเสมือนใบไม้ในป่าใหญ่ทั้งโลก แต่ที่เราได้รู้เป็นเพียงใบไม้ในกำมือที่ไม่อาจทดแทนได้กับใบไม้ในป่าใหญ่ สาธุ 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 พุทธวิธีพระธรรมวินัยนี้ช่างแยบยลเหลือเกิน